ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ฟังผู้ชมก่อนนะครับ ว่าเป็นคลิปที่เราจะมาพูดคุยกันถึงวิกฤตการณ์ของการ เลี้ยงหมู ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมจะมาพูดคุยเป็นการพูดคุยในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยถ้า ไปละลาบละล้วงความคิดเห็น ในส่วนอื่นของท่านใดท่านหนึ่ง ซึ่งเรื่องที่ผมจะมาพูดมาคุย กับท่านผู้ฟังผู้ชมในวันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างวิกฤตการณ์2วิกฤตการณ์ที่ผ่านมา ก็คือวิกฤตการณ์ที่ เกิดโรคระบาดเมื่อปี2ปีที่แล้ว กับวิกฤตการณ์สภาวะราคาหมูตกต่ำ ใน ช่วงนี้ สามารถเปรียบเทียบกันเล่นๆนะครับว่าช่วงไหน ทำให้ วิกฤตการณ์ที่ยากลำบากมากที่สุดมีผลกระทบมากที่สุดกับคนเลี้ยงหมู ซึ่งก็ต้องขอย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ลองฟังกันดู เพื่อที่จะได้นำไปพินิจพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจเลิกเลี้ยงหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจในการเข้ามาเลี้ยง สำหรับมือใหม่ๆสำหรับมือเก่าก็คิดดูให้ดีก่อน ว่าจะเลิกหรือไม่เลิก จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ครับถ้าจะเปรียบเทียบกันระหว่างสองวิกฤตการณ์ที่ผ่านมา ผมยังมองว่าวิกฤตการณ์โรคระบาด ที่ผ่านมายังดีกว่าวิกฤตการณ์ที่ ราคาหมู ตกต่ำในปัจจุบัน ซึ่งผมก็มีเหตุผล ของผมก็คือ ช่วงที่มีโรควิกฤต ของโรคระบาดเกิดขึ้นนั้น ทางรัฐบาลยังช่วยเราได้ โดยมีการจ่ายค่าชดเชย ถึงจะล้ม ถึงจะหนักหนาสาหัสก็มีการชดเชยก็ได้มา คนละเล็กคนละหน่อยไม่ถึงกับขาดทุนย่อยยับ นะครับ อาจจะมี อยู่ตัว เหนื่อยฟรีนิดๆหน่อยๆซึ่งมันก็แตกต่างกับสภาวะการณปัจจุบันนี้ ส่วน สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ที่ผมบอกว่า คิดว่ามันหนักหนากว่าทุกครั้งก็คือ สภาวะการนี้รัฐบาลก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ครับเพราะว่าจะไม่มีเงินค่าชดเชย ใดๆทั้งสิ้น เกษตรกร ผู้เลี้ยงหมูจะต้องรับผิดชอบ กับสภาวะที่ขาดทุนเอง นี่คือข้อแตกต่างระหว่างสองวิกฤตการณ์ ส่วนว่าต่อไปเราจะทำอย่างไร สำหรับคนเลี้ยงหมู เท่าที่ผม คิดไว้นะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู มันก็มีทางออกหลายทาง หนึ่งก็คือหยุดชะลอ การเลี้ยงลงโดยเฉพาะท่านใดที่เลี้ยงตามกระแส ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า เมื่อก่อนนี้การเลี้ยงตามกระแส มีเยอะ ก็เยอะช่วงที่ โดนโรคระบาดนั่นแหละครับ พอหลังจากนั้นมาราคาหมูถีบตัวขึ้นสูง มือใหม่ๆก็ กลับเข้ามาเลี้ยง หันมาเลี้ยงหมูตามกระแส พอเลี้ยงเยอะขึ้น หมูก็ย่อมขาดหมูก็ย่อมล้นตลาดประกอบกับหมูเถื่อนก็ทะลัก ก็เลยทำให้ราคาตก แต่ทีนี้เมื่อราคาตกแล้ว เราจะทำกันยังไงต่อไป ก็ต้องขอบอกว่านี่เป็นการ ฝ่าวิกฤต หรือว่าประสบ วิกฤตอย่างหนักเลยสำหรับคนที่เลี้ยงหมู ผลกระทบมากมาย กว่าที่เกิดโรคระบาด แนวทางในการต่อไปก็คือเลี้ยงต่อไปนั่นแหละครับสำหรับคนที่มีทุนมีสายป่านอยู่ มันคงจะไม่ตกต่ำไปมากกว่านี้หรือว่าตกต่ำไปเรื่อยหรอกครับมันก็ต้องมีการกระเตื้องขึ้น แต่ต้องรักษาหมูของเราให้มีคุณภาพมี ประสิทธิภาพ คุณภาพไม่ว่าจะเป็นการรักษามาตรฐานของซากเนื้อซากหมูนะครับ หลังจากชำแหละแล้ว แล้วก็หันไปหาถ้าใครพอมี ภูมิก็หันไปหา อาหารลดต้นทุนบ้าง นะครับ ก็ยืดยืดกันไป นี่คือสิ่งที่เราจะต้องคิด แล้วถ้าใครที่คิดอยากจะเข้ามาใหม่ๆก็ต้องคัดเลือกสายพันธุ์ให้ดี หาแม่พันธุ์เป็นของตัวเองเถอะครับอย่าไปซื้อหมูทางอื่นมาเลี้ยงเลย ประสบปัญหาในการขาดทุนมาก เสี่ยงต่อการขาดทุน หมูแพงก็หาซื้อลูกหมูยากนะครับ หมูถูก ก็ ซื้อง่าย แต่เวลาจะขายก็ขายยากเพราะว่ามัน ยังไงอ่ะ มันล้นตลาดไปแล้ว พูดมาถึงตรงจุดนี้ผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์ต่อไปเราจะทำยังไง ครับก็เป็นการคุยกันเล่นๆนะครับอย่าไปซีเรียส อึ้งก็หายอึ้งซะ ส่วนเทคนิคดีๆในการเลี้ยงหมู ในการขุนหมูให้เจริญเติบโตให้ได้มาตรฐาน ก็รอฟังในคลิปต่อๆไปนะครับหรือว่าท่านใด มี ข้อสงสัยในการเลี้ยงหมูกำลังเลี้ยงหมูกำลังเริ่มต้นอยากจะติดต่อสอบถามก็คอมเมนต์ได้นะครับสอบถามมาได้ผมก็ยังเลี้ยงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คงจะ ทน ไปต่อนะครับเพราะได้เลี้ยงมานานแล้วแล้วก็ลงทุนมาเยอะแล้วก็คงจะไม่ ยกเลิกง่ายๆหรอก นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่รบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมให้มากไปกว่านี้หรอกครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบพระคุณ แล้วก็ ขอให้ทุกท่าน จงประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็ขอภาวนาว่าให้ราคาหมู จงกระเตื้องขึ้นสักที จะได้ลืมตาอ้าปาก กันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ